ใช่นี่คนสวยนี่แม่มีเต็มเลยอ่ะ มีตับมีแซลมอน มีกรอบๆให้คนสวยด้วยนะคะ <laughs> กินเลยลูก <laughs> น่ารักนะคะรักนะคะกินนะคะ กินค่ะ
คนสวยมาหาแม่มา คนสวยมานี่มาลูกมากินข้าวมาลูกมา เร็วเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้ลูก คนสวยมาหาแม่แล้วแดงน้อยมาแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งนะลูก เลยลูก กินได้ไหม กินได้ไหมลูก กินเลยลูก มีขนมด้วยนะแม่มีขนมขนมนิ่มกับขนมกรอบให้หนูด้วยนะลูก กินเลยลูก คนสวยคะ คนสวยมากินกับแดงน้อยเร็วลูก มีขนมด้วยเร็ว เร็ว คนสวย คนสวยมากินกับแดงน้อยลูก คนสวยคะ กินกับแดงน้อยลูก กินเลยลูก กินเลยลูก
เฮ้ยคนสวยทำไมออกมาหาแม่ได้ยังไงเนี่ยเซอร์ไพรส์มากเลย คนสวย อ๋อลูก ว่าไงคนสวย คนสวย อ่ะแม่ให้แดงน้อยลูก ขนมลูก เอาปะคะ เอาปะคะ โอ้ยยุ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 ยแม่คิดถึงคนสวยมากเลย โอ้กินเอาใจแม่นี่นะ กินเอาใจแม่นี่นะอ่ะแม่ให้คนสวย แม่ให้แดงน้อย โอ้กินเอาใจแม่นี่นะ อ่ะ เออคนสวยแม่จับหน่อยหูหนามโดนบาดหลายรอบแล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้แม่ขอจับหน่อยโอ้คิดถึงจังเลยลูกโอ้ดีใจได้จับคนสวยเนี่ยโหในรอบกี่เดือนเนี่ย2 เดือนได้มั้ง ฮะถึงหรือเปล่าตั้งแต่วันนั้นที่แม่มาป้อนเน็กกาลูกอะ โอ้รักจังเลยลูก แม่รักหนูนะมาหาแม่ตรงนี้ทุกวันนะตอนเย็นนะลูกนะ แม่รักคนสวยนะคะ เออมีคนมาเป็นกำลังใจให้แม่เต็มเลยโอ้ แม่รักหนูลูกแม่ก็รักหนูลูก คนสวย คนสวยคะโอ้แม่รักหนูแม่รักหนูลูกคนสวยคะ อ๋อได้ขนมแล้วไปแล้วเหรอลูก ไปแล้วเหรอ โอเคพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะ ไปเดินหลบเข้าไปตรงนั้นค่ะ <laughs> ได้ขนมละ คนสวยแดงน้อยเอาขนมอีกไหมคะโอ้มาให้ค่ะลูกอุ้ยอย่ามาจับก่อนยุ้ยยุ้ยยุ้ยรักคนสวยนะหมารักคนสวยนะคะดูน้ำ <laughs> ระวังแขนออกมานะยุ้ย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  แดงน้อยอะไรวะอันนี้ของลูกค่ะเออไป กินขนมนะแม่รักหนูนะลูก คนสวยมากินกับแดงน้อยลูกมาแล้ว เร็วมากินกับลูกแล้วอยู่ตรงเนี้ยลูก คนสวยคิดถึงจังเลย กินกับแดงน้อยลูกมาแล้ว มาลูกมา กินกับลูกเลยแล้วคนสวยคิดถึงจังเลยลูก คนสวย กินกับลูกแล้ว
สวยกินกับลูกยัง กินกับลูกเลยลูก คนสวยคิดถึงจังเลยลูก คนสวย แม่คิดถึงหนูนะ คิดถึงมากด้วยลูก อยากลูบหัวคนสวยนะ ไม่เข้าไปไม่ได้ลูก กินเยอะๆลูก กินเยอะๆลูก คนสวยกินเยอะๆ แดงน้อยกินเยอะๆนะ แม่รักหนูนะลูก แม่เข้าไปไม่ได้ แม่อยากลูบหัวหนูนะคะ แดงน้อยคนสวยลูก กินเยอะๆ มีขนมด้วยกินให้หมดเลยลูก คนสวย แม่ไปแล้วนะ คนสวย เดี๋ยวหนูกินให้หมดนะคะ แม่ไปแล้วนะลูก บุญรักษาพระคุ้มครองนะลูกนะ